4 วิธีรับมือต้องขับรถลุยน้ำท่วมนะครับผม เนื่องจากช่วงนี้นะครับฝนตกนะครับหน้าฝนเข้ามาแล้วนะครับในซอยหลายๆซอยในกรุงเทพมหานครนะครับเกิดการน้ำท่วมขังนะครับทำให้รถเกิดการเสียหายนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาบอก4วิธีง่ายๆนะครับผมในการต้องลุยน้ำท่วมนะครับผม เมื่อไหร่ที่เรารู้แล้วนะครับว่า ต้องลุยน้ำท่วมเราควรที่จะปิดแอร์การที่เราปิดแอร์นะครับจะช่วยป้องกันให้น้ำเนี่ยกระเด็นไปโดนหน้าคลัตช์คอมแอร์และป้องกันไม่ให้แอร์พังได้ เมื่อไหร่ที่เราต้องขับรถลุยน้ำท่วมนะครับอย่าเร่งเครื่องเป็นอันขาดนะครับให้ปล่อยไหลไปเรื่อยๆเอานะครับผมเนื่องด้วยที่ว่ารถบางรุ่นนะครับมีท่ออากาศนะครับที่ดักอยู่ตรงข้างล่างนะครับของกันชนนะครับการที่ลุยน้ำท่วมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวท่ออากาศเนี่ยดูดน้ำเข้าไปในห้องเผาไหม้ได้หรือเข้าไปในเครื่องยนต์ได้นะครับผมซึ่งจะทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยพังได้ง่ายๆเลยนะครับผม เมื่อลุยน้ำอยู่แล้วรถดับห้ามสตาร์ทรถเป็นอันขาดนะครับการที่เราสตาร์ทรถเนี่ยเราไม่รู้ว่าตอนที่รถเราเครื่องดับเนี่ย อะไรมันเข้าไปหรือมีอะไรผิดพลาดนะครับผมทำให้เครื่องยนต์ดับนะครับการที่เราไปเร่งสตาร์ทเนี่ยจะทำให้ความเสียหายภายในเครื่องยนต์มันเยอะกว่าเดิมนะครับทางที่ดีควรที่จะเรียกรถสไลด์หรือรถลากนะครับลากขึ้นไปในจุดที่มันแห้งก่อนนะครับหรือเข้าอู่เข้าศูนย์ไปเลย เมื่อพ้นจากน้ำท่วมมาแล้วนะครับควรที่จะลงมาดูนะครับว่าตรงกระจังหน้าเนี่ยหรือช่องอากาศข้างล่างเนี่ยมีเศษขยะหรือถุงพลาสติกไปบังช่องลมหรือเปล่านะครับผมเพราะเมื่อไหร่ที่พวกเศษขยะหรือถุงพลาสติกไปบังช่องลมนะครับก็จะทำให้การระบายความร้อนเนี่ย ทำได้ยากนะครับและอาจจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเราฮีทได้นะครับทางที่ดีก็ลงจากรถมาและดูหน่อยนะกันนะครับถ้ามันมีก็เอาออกนะครับผม นะครับ4วิธีง่ายๆนะครับในการรับมือน้ำท่วมนะครับผมถ้าแฟนเพจคนไหนต้องลุยน้ำท่วมจริงๆนะครับก็แนะนำคลิปนี้นะครับเอาไปทำตามนะครับผมรับประกันว่ารถคุณอาจจะไม่ได้เสียหายหนัก แน่นอนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพจ FieldOilCooler นะครับ YouTube FieldOilCooler นะครับผมและเราจะทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ